ทำไม Mercedes-Benz GLA คันนี้ต้องเลือกติดฟิล์มใสกันรอยที่เรา ไม่มีการบากเก็บในร่องทั้งหมด มุมแหลมตามสันฝากระโปรง เก็บทุกจุดเช่นเดียวกัน คุณจะไม่ได้เห็นริ้วรอยของขอบฟิล์มเลย สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ สามสิบสาม Clean Garage นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้ารถ Mercedes-Benz GLA คันด้านหลังนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นลูกค้าที่เคยทำกับเรามาแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ยังไว้วางใจเข้ามารับบริการกับเราเช่นเคยสำหรับคันนี้นะครับเข้ามารับบริการนะครับเป็นการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแบบรอบคัน เหตุผลก่อนนะครับว่าทำไมจะต้องเลือกติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันที่เรา ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าว่าการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับมีอยู่หลายปัจจัยที่เราต้องคำนึงที่เราต้องให้ความสำคัญหลายๆท่านก็จะมุ่งเน้นไปเรื่องของราคาก็ดี มุ่งเน้นไปเรื่องของเทคโนโลยีก็ดี มุ่งเน้นไปเรื่องของแบรนด์ก็ดี แต่มีสิ่งหนึ่งที่คุณลืมไปหรือเปล่าครับว่ามันจำเป็นเช่นเดียวกัน ก็คือเทคนิคนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะต้องประสานกัน และไม่ใช่แค่ว่าเทคนิคดี ฟิล์มดี แบรนด์ดี ราคาดี ต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ดีด้วย เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจ ถ้าคุณไม่รู้ และคุณรับฟังแต่ราคาที่เร้าใจ สิ่งที่คุณจะได้กลับมานั้นอาจจะเป็นภัยร้ายสำหรับรถคุณและกระเป๋าเงินของคุณก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับการเลือกติดฟิล์มใสกันรอยนะครับสิ่งที่เราจะต้องคำนึงนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือในเรื่องของคุณภาพแหละคุณภาพให้มันเหมาะสมกับลักษณะการใช้งานของเรา ฟิล์มปัจจุบันนะครับเกรด ที พี ยู มันมีหลายแบรนด์มีหลากหลายเกรดมีหลายความหนา มีหลายเทคโนโลยี เลือกให้มันเหมาะสม หรือต้องได้รับคำแนะนำที่มันถูกต้องในการเลือก แล้วก็ในส่วนของด้านคุณภาพนะครับก็จะส่งผลในระยะยาวด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ในเรื่องของเทคนิค เทคนิคจะส่งผลด้านอะไรครับ ด้านความสวยงาม ด้านความเนียนความเนียบ การติดตั้งที่เนียบเนียนเนี่ยส่งผลอะไรครับ ถ้าในระยะยาวก็คือหนึ่งครับเกิดคราบสกปรกบนตามขอบฟิล์มได้ มันจะทำให้รถของเราเนี่ยดูแล้วไม่น่าใช้ เรื่องความสวยงามเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราจ่ายตังค์ไปแล้วเราควรจะต้องได้ อย่างรถสีขาวคันนี้เลยครับ ถ้ารถสีขาวเนี่ยถ้าติดตั้งไม่ดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับขอบเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเราพับไม่หมดพับเก็บไม่ดี ขอบเนี่ยมีโอกาสเกิดคราบดำได้ ไม่จำเป็นต้องรอระยะยาว สามสี่ เดือนก็เห็นแล้วครับ หรือมีการแบ่งตัดต่อชิ้นไม่เป็นแผ่นเดียวเนี่ยจะทำให้เกิดรอยขีดดำๆได้ มันก็ทำให้รถเราดูเก่า รถราคาแพงแค่ไหน ถ้าติดไม่เนียนและดูมีขอบดำนะครับบอกเลยจาก ห้า ล้านอาจจะเหลือแค่ ห้าร้อย ก็ได้นะครับ และในส่วนของคุณสมบัติสำหรับฟิล์มใสกันรอยนะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือในเรื่องของระบบการต่อต้านมลภาวะที่ดี เพราะอย่างที่ทราบกันดีนะครับฟิล์มไม่สามารถที่จะทำการฟื้นฟูได้มากเท่ากับการทำเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแบบทั่วไป ฟิล์มสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ แต่อะไรบางอย่างที่ต้องใช้ระบบ manual เข้าไปฟื้นฟูมันเนี่ยมันจะทำได้น้อยกว่า เพราะเราไม่สามารถจะขัดลบเอาหน้าฟิล์มออกไปได้นะครับ เรามีทางเดียวคือต้องเปลี่ยนฟิล์มอย่างเดียว นั่นหมายความว่าระบบคุณสมบัติของฟิล์มจะต้องดีพอ จะต้องมีระบบต่อต้านมลภาวะที่ดีพอ มีระบบ super hydrophobic effect มีระบบลดการกัดกร่อน มีระบบลดการ ฝังตัวของมลภาวะ อย่างเช่นที่เรา test กันก็คือมีการขีดเมจิกนั่นเอง การขีดเมจิกเนี่ยภาพแรกที่ขีดลงไปเนี่ยมันติดง่ายไหมเช็ดออกได้ไหมหรือเวลาปล่อยไว้ระยะยาวเมจิกนั้นยังเช็ดออกได้หรือเปล่า หรือยังขีดได้อยู่แล้วเช็ดออกได้หรือไม่วันนี้ก็เป็นตัว test สำหรับในส่วนของการต่อต้านมลภาวะที่ดี และฟิล์มที่ดีนะครับจะต้องเกิดริ้วรอยยาก และซ่อมแซมตัวเองได้ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ไม่จำเป็นต้องแบบต้องร้อนจัดขนาดนั้น และฟิล์มที่ดีเนื้อต้องเรียบเนียนสวย ไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำไม่เป็นจ้ำง่าย และคุณสมบัตินะครับฟิล์มที่ดีนะครับจะต้องไม่เหลืองง่าย แต่ผมไม่พูดคำว่าไม่เหลืองนะครับแต่ฟิล์มของเราทุกตัวมีระบบ anti yellow ก็คือจะเหลืองยากและจะไม่เหลืองมาก แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเหลืองนะครับฟิล์มของเราติดลงไปวันแรกเนี่ยคุณจะสัมผัสได้เลยว่ามันขาวใสมาก แต่ระยะยาวอาจจะมีโอกาสนิดนึง อันนี้คือข้อดีของฟิล์มที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดี และสำหรับรถคันนี้นะครับเข้ารับบริการเป็นตัวท็อปสุดของแบรนด์ เอส ซี พี เป็นตัวรุ่น Performance ตัวนี้มีความหนาอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ไมครอนนะครับมาพร้อมกับการรับประกันถึง หก ปี หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปมากๆนะครับมีความพรีเมียมมากๆนะครับเทคโนโลยีจัดเต็มเลยนะครับ Material ยู เอส เอ กาว Ashland ยู เอส เอ นะครับแล้วก็ตัวชั้น Top Coat Can Shield ของญี่ปุ่นสำหรับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับบางทีอาจจะเหมือนกับที่คุณเคยได้ยินแต่บอกเลยนะครับไม่เหมือน เพราะสิ่งที่เราใส่ลงไปนะครับสำหรับแพ็กเกจนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีของฟิล์มสุดตารางแน่นอน ตัวนี้ดีมากๆพรีเมียมมากๆ อายุการใช้งานก็จัดเต็มอีกด้วย พร้อมประสานเทคนิคการเตรียมผิวแบบ Mirror Finish ทำให้สีรถของคุณนะมีความเงางามเรียบเนียนแบบกระจกถาวร และคันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเนียนทุกจุดแบบนี้เลย ไม่มีการแบ่งบากเนี่ยเนียนกริบเลย ตรงนี้ติดหุ้มหมดนะครับไม่มีการบาก ตรงนี้เก็บในร่องทั้งหมด มุมแหลมตามสันฝากระโปรงเก็บทุกจุดเช่นเดียวกัน หรือตามสันบังโคลนนะครับคุณจะไม่ได้เห็นริ้วรอยของขอบฟิล์มเลย อันนี้คือสิ่งที่ทำไมถึงจะต้องเลือกติดตั้งฟิล์มใสกันรอยที่เรา เราไม่ได้ขายของถูกที่สุด แต่เราขายคุณภาพที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่คุณภาพฟิล์มนะครับ แต่เทคนิคต้องดีที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะออกรถ หรือกำลังจับจองรถอยู่ หรือกำลังอยากมีความต้องการที่จะปกป้องดูแลรถ ไม่ว่าจะเป็นงานบริการด้านไหนๆที่สามารถจะปกป้องรถของคุณได้ จะเป็นการ mix ผสมผสาน หรือจะเป็นด้านเคลือบ หรือจะเป็นด้านติดฟิล์มกันรอย สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับทุกช่องทางเลยที่เรามีลงไป หรือถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยครับทาง ไลน์ Official ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ถ้าให้ดีนะครับแนะนำให้โทรมาดีกว่า แต่สำคัญที่สุดนะครับอยากจะจบแบบลึกชัดเจน อย่าดูแค่ราคามาหน้าร้านครับคุณจะได้เห็นของจริง คุณจะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง และคุณจะได้พูดคุยกับผมโดยตรงงั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ